สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Eak Diving นะครับ วันนี้ Eak Diving มีโอกาสได้มาดูรีโวตัวใหม่นะครับ ที่ศูนย์โตโยต้านครสวรรค์ 1981 นะครับ วันนี้อยู่กับแจ็คครับ เดี๋ยวแจ็คจะมาอธิบายว่า
สวัสดีครับผม
โตโยต้าตัวใหม่รีโวนี่มันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากตัวเก่าที่เราใช้กันอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ตัว 2020
2020 ครับตัว Minor Change
<laughs> Minor Change Minor Change คืออะไร
เพิ่มเปลี่ยนรูปลักษณ์เปลี่ยน connection ขึ้นไปอีกนิดหน่อยครับผม คือปรับแต่งให้มันดูทันสมัยขึ้น
อ่าฮะ
ครับรูปลักษณ์ให้มัน ดูแข็งแกร่งดูบึกบึนน่าใช้มากกว่าเดิม
ครับผม
นะครับแต่เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิว ให้พี่เอกดูนะครับว่า
ครับ
ตัว Minor Change เนี่ยมันมีอะไรที่มันเพิ่มเติมขึ้นมามั่งจากของเดิมนะครับ เริ่มจากจุดแรกเลยนะครับผม ไฟหน้านะครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้ เป็นแพลตฟอร์มใหม่เลยนะครับเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับผมสังเกตดีๆนะครับสิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือไฟหน้าครับผม ตัวนี้มันจะเป็น
ใช่
bi-beam ครับพี่ bi-beam ตัวนี้ดียังไง
จำนะ
ใช่ครับมันจะเป็นลูกแก้วดูง่ายๆครับแล้วมันจะมีไส้หลอดไฟสูงไฟต่ำในตัว
ดีไซน์สวย
แล้วที่สำคัญตัวไส้หลอดเนี่ยเป็น
ครับ
LED
อ่าฮะ
นะครับ LED ในที่นี้ข้อดีของมันคือ 1 อายุการใช้งานทนทาน
ครับผม
ความสว่างแน่นอนครับ LED นี่ความสว่างดีอยู่แล้ว มาพร้อมกับ
ไฟเลี้ยว
สังเกตไฟเลี้ยวเนี่ยครับ เห็นไหมครับเป็น LED แล้วนะครับ
เป็น LED แล้วก็
ปรับใหม่เลยครับเป็น LED เต็มรูปแบบ
รูปทรงสวยงาม
มาพร้อมกับ Light Grading นะครับ กับ การออกแบบ แบบใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว
ดีไซน์สวยงามครับ
บางที ลูกค้าบางท่านไม่เข้าใจตัวนี้เป็นตัวกระจายแสงไฟนะครับ แล้วมาด้านหน้าเลยครับผม
นี่เลยที่เดินเข้ามาเจอ
นี่ครับ
ที่เห็นความแตกต่างนี่เลยครับ
รอสุด ใช่ครับผม
จังหน้านี่ครับใหญ่โต
ใช่ครับเป็นกระจังหน้าแบบใหม่แบบกระบะสไตล์อเมริกันเลยครับพี่
ไอ้ยะ
นะครับสวย
สวยงามครับ
ดูบึกบึนดูน่าใช้ดูลุยมากนะครับมาพร้อมกับกันชน
อันนี้มันเราไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะมากับรถของเราเลย
มาคู่กับตัวรถ
นี่นะฮะเราซื้อ Toyota Revo
ใช่
2020 นี่เราจะได้แบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับพี่
เราไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นชุดแต่ง
ใช่
TRD อะไรแล้ว
ใช่
จบเลย
แล้วดูเพิ่มอีกนิดนึงสีจะเป็นสีเทาเมทัลลิกเลยนะครับของเดิมจะเป็นสีเงานะครับ
สีนี่
ใช่ครับเลยดูให้บึกบึนมากขึ้น
เรา ให้พี่เขามาถ่ายใกล้ๆดูสีครับ ลักษณะสีจะเป็นสีอย่างนี้นะฮะเขาเรียกสีอะไรนะสี
สีเทาเมทัลลิกครับผม สีเทาเมทัลลิก อีกนิดนึงก็คือตัว ไฟตัดหมอกครับ
ดูไฟตัดหมอก
กรอบไฟตัดหมอก
นี่ LED นี่เนี่ย
LED เหมือนกันครับ
ไอ้ยา
<laughs> ใส่ LED เลยครับ
ตัวเก่ามันเป็นหลอดไอ้นั่นใช่
ใช่ครับเป็นสี warm ครับเป็นแสง warm
มันไม่ใช่เป็นหลอด LED อย่างนี้นะ
ทนแน่นอนครับแล้วก็ มัน
ดีไซน์ได้สวยงามครับ
ใช่ครับเพิ่มความปลอดภัยกับรถที่มันสวนเข้ามา
มันดูแล้วมันใหญ่ บึกบึนเลย
มาดูเครื่องนิดนึงดีกว่าพี่
อ่ะ
นะครับ
เขาบอกว่ามันมีอะไรที่มันแตกต่างจากตัวเก่า
ใช่ครับ
เครื่อง
โดยรวม ตัวแพลตฟอร์มของเครื่องเนี่ยยังคงเดิมนะครับพี่แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ
บล็อกเดิมนะ ครับผม
ก็คือตัวหัวฉีด นะครับหัวฉีดเนี่ยเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์แล้ว
ครับ
โดยควบคุมโดยใช้อิเล็กทรอนิกส์เป็นการปรับเปลี่ยนจ่ายน้ำมัน จะเพิ่มความคุ้มค่าความประหยัดน้ำมันเนี่ยเพิ่มอีก 5% ของเดิมประหยัดอยู่แล้วอันนี้ประหยัดเพิ่มขึ้นอีกครับแล้วที่สำคัญตัว
เหี้ย
ECU กล่อง ECU นะครับปรับเปลี่ยนปรับจูนมาใหม่
ครับผม
เพื่อให้มี ดูสปอร์ตแล้วก็ ดูให้มันสปอร์ตแล้วก็ประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเคอย่างอื่นเนี่ยคงเดิมครับผม
ดูแล้วพวก ความแรงแรงมงแรงม้าอะไรนี้
แรงมากกว่าเดิมพี่
แรงม้ามันเพิ่มขึ้นกว่าเดิม
อ๋ออันนั้นจะเป็นตัว 2.8 ครับผม
อันนั้นมันจะเป็นตัว 2.8 ใช่ไหม
ครับใช่เพิ่มของเดิมเนี่ย177 แรงม้าเพิ่มมาอีก27 แรงม้าจะเป็น 204 แรงม้า
เป็น 204 แรงม้าเอ้ยเยอะแรงมากเลยนะครับพี่น้อง
ใช่ครับผม แต่ไปแรงขึ้นแต่ประหยัดลงนะพี่
ใช่ไหม
<laughs> ประหยัดลงอีกครับ
ไอ้ อันนี้เราต้องลองนะครับ
ใช่ครับผม มาด้านข้างครับพี่ ด้านข้าง
ไอ้แม็กไม้ครับแม็กไม้
สิ่งที่คุ้ม ใช่สิ่งที่คุ้มทุนอีกอย่างหนึ่งนะครับเพิ่มเงินนิดเดียว แต่เราได้แม็กขอบ 18แล้วพี่
บิสโตนด้วยนะครับ ขอบ18ด้วยนะครับ
ใช่ครับไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้ว
ตัวเก่าของผมจะเป็นรีโวตัวเก่านี่จะเป็นขอบ17นะครับ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นขอบ18แล้วมาพร้อมกับยาง Bridgestone
อย่างบิสโตน
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วทีนี้ โอเค
สวยงามครับแม็กสวยมันจะเป็น
ใช่ครับ
two-tone นะ
ใช่ครับผม
สีดำขาว
ใช่อันนี้จะปัดเงามาให้แล้วครับ
อันตัวเก่ามันจะเป็นแม็กแบบ
แม็กเป็นธรรมดาครับผมใช่
ธรรมดาธรรมดานะ อันนี้เหมือนแม็กแต่งซิ่งเลยสวยงามครับ สุดยอด
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูช่วงท้ายกันครับผม
ตัวนี้ ไป
เราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาจากตัว Revo Minor Change ตัวนี้นะครับผม ครับแน่นอนครับที่เราเห็นอยู่นี้เป็นสติ๊กเกอร์อธิบายนะครับผม นะครับ เป็นการออกแบบใหม่นะครับพี่เอกนะครับ ออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับตัวแพลตฟอร์มตัวนี้ตัว
ครับ ออกแบบอะไรออกแบบสติ๊กเกอร์เหรอ
ช่วงล่างเป็นแหนบ <laughs> ตัวช่วงล่างเลยครับ
<laughs> ออกแบบ
ของเดิม แหนบมัน
แหนบ
5แผ่นนะครับสังเกตดีๆตัวนี้จะเหลือแค่3แล้ว นะครับ
อ๋อ
สิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือ
เพื่ ออะไร
มันเปลี่ยนถุงแหนบใหม่นะครับแล้วก็
ทำไมมันถึงเปลี่ยนอ๋อ
เปลี่ยนแหนบแผ่นล่างนะครับ
ครับ
ทำให้รับ น้ำหนักแรงบิดแรงโค้งของการกดกระแทกของรถ
ขับแล้วนุ่มนวลขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ครับถูกต้องและที่สำคัญมันไปเพิ่มแกนโช้คนะครับให้ใหญ่ขึ้น
ครับผม
โดยการปรับจูนน้ำมันใหม่น้ำมันโช้คนะครับ เดี๋ยวตรงนี้
เราต้องไป
เราจะไปทดลองขับกันอีกทีหนึ่งเนาะว่ามันได้จริงหรือเปล่าแต่
ลองทดลองขับอีกทีนึงนะครับว่ามันจะ นุ่มนวลกว่าตัวเก่าหรือเปล่า
เดินกล้องด้านนี้เลยครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปครับผมตัวแหนบตัวนี้
ไปดูเน็บ แหนบนี่มันจะเป็น สาม
3นะพี่
เนาะ
ใช่ครับ
ตัวเก่ามันจะเป็น5นะ
5ครับใช่ครับมันจะกระดอนพี่ แต่ตัวเนี้ยมัน
มันจะนุ่มกว่าเดิมเหรอ
เวลากระแทกลงไปมันจะซับนิดนึงแล้วมันก็ค่อยดีดรถคืนรูป
อันนี้ก็จะเป็นตัว ที่มันเปลี่ยนแปลงจากตัวเก่านะครับ
ใช่
เรื่องแหนบเรื่องโช้คหลังความนุ่มนวลของด้านหลังเนาะ เดี๋ยวเราจะไปลองทดลองกันอยู่
แต่โครงสร้างยังเป็น GOA เหมือนเดิมพี่ โครงสร้าง
อันนี้ก็ถือว่ามันเปลี่ยนเยอะนะตัวเนี้ย เพราะว่ามันเป็นตัวเก่ามันจะเป็น5เขาเรียกอะไรนะ
ใช่
เหล็กแหนบ5อัน
แหนบ5แผ่น
5แผ่นตัวนี้จะเป็น
ครับ ครับ
3เขาว่ามันนุ่มนวลขึ้นเดี๋ยวเราต้องไปลองทดสอบนะครับ
ใช่ครับผม
ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง
แล้วถ้าจาก ช่วงล่างแล้วเรามาดูด้านท้าย
ด้านหลังด้านท้ายของรถเรา
สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับพี่เอกสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเลยที่เราเห็นหลักๆก็คือตัวไฟท้ายเนี่ยนะครับมาเป็น
ครับ
มาเป็น LED เต็มรูปแบบแล้วครับเป็นลูกเลข3กับหัว
LED
ไม่ได้เป็นการใบ้หวยนะพี่
<laughs> แต่ฝั่งนี้
ครับ
ดูฝั่งนี้ดีกว่ามันจะเป็นเลข3ตัวเต็ม
ใช่ครับอันนี้ไม่กลับหัวแล้ว บางคนอาจจะใช่ครับบางคนจะเอาจะไปตีเลขเป็น83หรือเปล่า
นี่ครับสวยนะ <laughs> นี่ไม่ได้ใบหวยนะครับ <laughs> ไม่สนับสนุนเด้อ
แต่ สิ่งที่เหมือนเดิมก็คือไฟเบรกดวงที่3ครับผมเหมือนเดิมครับ
ไฟเบรกนี่เนาะ กล้องท้ายก็อยู่ตรงนี้
ครับกองท้ายอยู่ตรงนี้ครับผม
ได้สวยงามครับของแบบได้สวยงามเนาะตัวนี้
ใช่ครับ
ก็ตัวเก่ามันก็จะอยู่ประมาณนี้เหมือนกัน
ใช่ครับผม
กันชนท้ายก็เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับแข็งแรงเหมือนเดิม
ที่เปลี่ยนไปก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ
ใช้ หลักๆแค่นี้ครับผมด้าน
แนวไฟ
ท้าย
LED
ครับ
ลงตัวนะ
ครับผม
ดูสวยงามดี มองมาแต่ไกลนี่เห็นเป็นรีโวตัวใหม่เลยอะ
ใช่ครับผม
เลข 3นี่ปุ๊บนี่รู้เลยว่าไอ้นี่ขับรถรีโวตัวใหม่เฮ้ยนะครับสุดยอดตัวนี้ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย Toyota Revo เอาแบบใหม่
เห็นติ๊กเกอร์ตัวนี้ก็รู้เลยครับว่าตัวใหม่และเป็นตัวยกสูง
แบบดูแบบง่ายๆแต่ก็สวยงามครับ ไม่ได้มีมิติอะไรมากมายแต่ว่ามันก็ดูเป็น Prerunner ครับ Revo Prerunner ตัวนี้โอเคครับสติกเกอร์
ก็เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารกันเนาะ ครับผม
เดี๋ยวไปดูข้างในว่าข้างในมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากตัวเดิมที่ เราใช้กันหรือเปล่านะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
เราก็มาที่ห้องโดยสารเนาะครับลองมาดูในห้องเก๋งว่ามันมี
เรามาดูข้างใน ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจากตัวเก่าไหม
สิ่งที่มันเพิ่มเติมขึ้นมา ใช่ครับผม สิ่งแรกที่พี่เอกเห็นเลยนะครับหน้าจอ TFT นะครับมันจะเปลี่ยน
เรือนใหม่
เรือนไม้เนี่ยแหละครับภาษาบ้านเรา
สีมันจะซอฟต์ลงจากเดิมนะเพราะว่าตัวเก่าที่ผมใช้อะสีโทนมันจะเป็นออกเป็นสี
ใช่ครับ มันจะแทงตา
สีเนี่ยสีน้ำเงิน แบบเนี้ยมันจะแยงตาเราตัวนี้มันก็จะเป็นโทนขาวๆมันก็สบายตาขึ้นนะครับ
ครับ
เตือนใหม่ปรับแต่งใหม่นะครับ ดูสวยงาม มีมิติขึ้นตรงนี้ ไม่เหมือนตัวเดิม ตัวนี้จะเปลี่ยนแปลงไป
จะค่อนข้างดูสปอร์ตใช่ไหมพี่
ครับผม
ครับผม
แล้วก็
สิ่งครับ ก็สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาพี่เอกนะครับ ตัวพวงมาลัยจะเป็น multifunction ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยพี่ นะครับ
หน้าจอใหญ่กว่าเดิมครับ
หน้าจอขนาด 8 นิ้วเลยนะครับ เป็น LED นะครับ เป็นระบบสัมผัสนะครับ
ตัวนี้
มาพร้อมกับ การเล่นแบบ Apple CarPlay นะครับ เป็นหน้าจอแบบ
Apple AirPlay
Apple CarPlay ถามว่า Android เล่นได้ไหมก็ได้นะครับ เหมือนเดิมเชื่อมต่อเหมือนเดิมครับ
อันนี้ก็ลองเล่นดูกันนะครับ
ครับผม
นี่
ใช่ครับผม
อันนี้คุณต้องไปซื้อ iPhone ก่อนนะครับ มันถึงจะต่อได้
อ๋อ Android ก็ได้พี่
แต่ถ้าเป็น
<laughs> ได้ไหม
Android ก็ได้ครับ
Android นะครับ ก็จะใช้เป็น Android Auto
Android Auto ครับผม
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
จะต่อ
นะครับ ข้อดีของมันคือพี่เอก
นะครับ
เมื่อก่อนเนี้ยเรา จะได้ตัว GPS เนี่ยก็ต่อเมื่อเราซื้อตัวท็อปถูกไหมครับ
ใช่
ตัวนี้มีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยพี่
ของผม
search เส้นทางนะครับ เส้นทางค้นหาเล่น Google Map
อันนี้เราต้องไปดูกันข้างในนะครับ
ได้หมดเลยครับผม แล้วที่สำคัญสำคัญสุดๆเลยครับ มีระบบปฏิบัติการ Telematics T-Connect Telematics คืออะไร Telematics พี่รถคันนี้เมื่อก่อนเนี้ย Revo เนี่ยจะเป็นรถที่เป้าหมายของโจรกรรมมาก จะโดนขโมยเยอะมากครับ ทางโตต้าด้วยความหวังดีให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เราจะค้นหารถของเราได้เลย ไม่ต้องกลัวแล้วครับ
รถเราอยู่ตรงไหน
ใช่ครับผม
รู้ตำแหน่งหมด
ใช่ครับผม
อ๋อ
แล้วระบบ T-Connect
เจ๋งว่ะ
นะครับ เชื่อมต่อกับโอเปอเรเตอร์โดยตรงของมอเตอร์ อย่างเช่น พี่เอกเกิดเหตุไม่คาดฝัน กลางทางนะครับ รถเสียอะไรก็ตามครับผม เราสามารถขอความช่วยเหลือจากทางโอเปอเรเตอร์ได้เลย
อ่า
นะครับ โดยทางโอเปอเรเตอร์เนี่ยเขาจะรู้เลยว่าพิกัดรถเราอยู่ตรงไหน
อ่า
นะครับ แม้กระทั่งเราไปเที่ยวจองที่พัก จองร้านอาหารช่วงนี้ครับ ยุคโควิดก็รู้อยู่ ลูกค้าเยอะเขาก็ไม่ให้เข้าร้าน
อืม
เราสามารถสั่งจองก่อนได้โดยการ เล่นผ่านT-Connect ตัวนี้นะครับ
โอเค
สุดยอดมากๆครับ
สวยงาม
ตัวเนี้ย
เท่าที่ผมดูก็จะมีหน้าจอของ LED ตรงนี้เนาะหน้าจอเขาเรียกอะไรนะหน้าจอ
ครับ หน้าจอ
ปุ่มสัมผัส ป
Apple CarPlay แบบ 8นิ้ว
ุ่มสัมผัสตัวนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นมาจากตัวเดิมที่เราใช้เนาะ
ใช่ครับ
ตัวเดิมที่ผมใช้มันจะไม่มีปุ่มพวกนี้นะ มันจะเป็น ปุ่มสัมผัสน่าจะเรียบๆตัวนี้มันจะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาเป็นนูนๆขึ้น
แล้วเราสัมผัสที่หน้าจอก็ได้นะพี่
ใช่แต่ว่ามันก็จะเป็นปุ่มสัมผัสหน้าจอได้เหมือนเดิมแต่ว่ามันจะเป็นปุ่มพวกนี้เพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วก็ไอ้พวกปุ่มปรับแอร์พวกนี้ก็จะ
ยังคงเดิม
ดีไซน์ใหม่เหมือนเดิม
ครับ
ดีไซน์ใหม่นะผมว่าดูแล้ว
สีข้างในครับสีข้างในจะดีไซน์ใหม่ออกเป็นสีโทนมืดๆนิดนึงของเก่าอย่างที่พี่เอกบอกมัน
ครับผม ครับ
จะออก
อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้ก็ธรรมดาครับก็จะมี
เงิน ครับ ครับยังเป็น6 speed
โหมด Eco Mode แล้วก็โหมด Power Mode เหมือนเดิม
โอ้ power mode ครับ
Eco Mode นี่ก็จะเป็นโหมดสำหรับประหยัดน้ำมัน
ประหยัด
ส่วน Power นี่ก็เหยียบก็ แรงขึ้นนะครับ
ครับเพิ่มรอบ
ต้องลองนะครับขับแซงแล้วกะว่าแซงไม่พ้นนี่กดเลยปื๊ดหลังติดเบาะเหมือนกันนะครับ
<laughs>
<laughs> ลองดูนะครับ Power Mode
ใช่ครับรอบจะมาเลย
สวยงามแต่ว่าน้ำมันก็ไม่ค่อยกินนะ ปกติ ในเพจเขา กด power mode แล้ววิ่งไกลๆมันก็ไม่กินน้ำมันนะประหยัดน้ำมันอยู่นะ แรงนี่สุดยอดครับต้องยอมยกให้แซงทีเดียว3คันเลย
โอ้โหสำคัญใช่ไหมพี่
<laughs> ขับเกียร์ออโต้นี่มัน โอเค
เติม B10 ได้ครับตอนนี้
มาดูพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของ Toyota เขาก็จะมีปรับดับได้นะครับมันจะมีปุ่มตรงนี้นะตรงใต้นี้นะครับแล้วให้กดลงแล้วก็ปรับให้มันเข้ากับสรีระของเรานะครับ ยืดได้หดได้ เห็นไหม นี่นะครับก็ คนชอบต่ำก็ปรับได้สูงก็ได้ พอเสร็จแล้วเราก็ล็อกไว้เหมือนเดิม โอเคอย่างนี้นะครับพวงมาลัย แล้วเรามาดูเรื่อง หน้าปัดกันนะครับ หน้าปัดของตัวนี้ นี่คืออะไร ระบบ ควบคุมพวงมาลัยน้ำหนัก
พวงมาลัยครับผมมันจะหนืดตามกำลังรถ
แปรผัน
ครับผม
พวงมาลัยจะเบาขึ้น
ก็คือใช่ครับสมมุติรถ รอบต่ำลงพวงมาลัยก็จะหนักพวงมาลัยก็จะเบาขึ้นนะครับ
ครับผม
ส่วนเวลาวิ่งเร็วๆนะครับในความเร็วสูงพวงมาลัยมันจะหนืดเองอัตโนมัติ
ส่วนตัวนี้เราไปลองกับ
จะ ครับผม
test drive อยู่อีกทีนึงแล้วมาดูตัวเรือนไมล์นะครับตัวเรือนไมล์นี่สีโทนมันจะ เปลี่ยนไปจากตัวเดิมนะครับ สวยงามนะครับ ดูดีไซน์ ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นรอบเครื่องนะครับด้านขวาก็จะเป็น วัดความเร็วไมล์ว่ารถเราวิ่งเท่าไหร่ มันจะมีหน้าจอให้เราดูว่าขับได้กี่กิโลน้ำมันเหลือในถังกี่ลิตรอะไรประมาณนี้นะครับเรือนไมล์ตัวนี้ก็จะบอกหมดนะครับ
อุณหภูมิภายนอกอุณหภูมิภายใน
ใช่ครับ
นะครับรถสามารถวิ่งไปได้อีกกี่กิโลจนกว่าน้ำมันหมด
ก็เราหลักๆก็เท่าที่ดูก็ประมาณนี้ครับ เดิมๆก็มีเปลี่ยนแปลง หน้าจอ แล้วก็เรือนไมล์ตัวนี้
ครับผมแล้วก็เมื่อก่อนเนี้ยพวงมาลัย multifunction ก็จะได้แต่ตัวท็อปแต่นี้คือได้ตั้งแต่ตัว
ออกแบบได้สวยงาม ตอนเริ่มต้นเลย
เกรด mid นี้เลยครับผมใช่ตัว mid นี้เลย
ปกตินี่พวงมาลัยไม่ใช่ตัวท็อปนี่ตรงนี้มันจะโล่งครับ
ใช่ครับใช่
ไม่มีให้ปุ่มกดเร่งเสียงเปิดเพลงอะไรนี่ไม่มีนะครับจะได้เฉพาะตัวท็อปอย่างเดียวส่วนตัวนี้ รีโวตัว 2020 นี่เขาให้มาตั้งแต่ตัวแรกๆเลยนะครับ
ได้มาแล้ว
โอเคนะครับแจ่มเลยไม่ต้องไปกดนู่นกดนี่กดพวงมาลัยนี่ใช้นิ้ว 2นิ้วพอจบ
ใช่ครับ
สะดวกสบายขึ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับน้องแจ็คได้อธิบายให้ฟังหมดแล้วครับแล้วว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับตอนนี้เราก็รู้แล้วว่า Toyota Revo 2020 เนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอันนี้ผมดูแล้วมันก็โอเคเลยนะครับพวกหน้าจอพวกกระจังหน้าอะไรเงี้ยส่วน แหนบด้านหลังเดี๋ยวเราไปลองขับดูก่อนนะว่ามันจะ นุ่มหรือเปล่าเข้าโค้งมันจะโครงเคงอะไรยังไงนะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคเลยครับ Toyota Revo 2020 ตัวใหม่ที่ออกมาออปชั่นที่ให้มาถือว่าคุ้มค่ากับราคาที่เราจะเสียไปนะครับเราสามารถดู แผนที่ดูอะไร Google หาไม้ดำปลาเนี่ยสุดยอดเลย <laughs> แล้วก็อุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นนี่เราต่อ
แจ้งศูนย์ได้เลย
ศูนย์ call center อะไรได้หมด
ใช่ครับ
รถหายนี่ไม่ต้องกลัวเลยเรารู้เลย
ใช่
แจ่มเลยครับราคานี้โตโยต้าให้มานี่ถือว่าสุดยอดนะครับคุ้มค่ากับที่เราลงทุนไปนะครับเดี๋ยวเราไป test drive กันนะครับ Revo 2020 นะครับ
อัตราเร่ง speed เป็นไง
โอเคเลยครับ
ถ้าเทียบกับตัวเก่า
นี่เกียร์สี่นี่ก็ปึ๊บปึ๊บเลย อัตราการเร่งก็ ว่ามันแรง
อันนี้ยังใช้เป็นโหมดปกตินะฮะ
อ่า
จริงๆเรามีโหมดที่ให้เลือกที่เป็น power ที่
อ๋อ
จะอัตรา speed จะดีกว่านี้นะครับหรือจะใช้โหมดแบบประหยัดน้ำมันก็มีให้เลือกนะฮะ มีทั้งหมดการใช้งานก็มีแบบสามแบบนะ ประหยัดน้ำมันโหมดปกติและต้องการกำลังเครื่องยนต์ครับ เราสามารถเลือกได้
ใหญ่ขึ้น รถมันใหญ่ เป๊ะ
อัตราเร่ง speed ทันใจไหม
แต่วัยรุ่นเลยครับ
เดี๋ยวลองดูช่วงไหนช่วงเข้าโค้ง เห็นไหม จะนิ่มขึ้นเยอะ นิ่มขึ้นเยอะ
นิ่มแต่ว่าไม่โค้งนะเวลาว่าโค้งเข้าโค้งเนี่ยมันจะไม่อยู่
มั่นใจ
ไม่โค้ง เช้านี้ผมก็ขับรีโวของผมตัวผมมานะ แล้วมาได้มาจับตัวนี้มาขับดูตัวนี้
นะ
รู้สึกว่ามันนุ่มขึ้น
ต่างกันเยอะไหม
ต่างกันนะ ต่างกันได้เห็นได้ชัดเลย เวลาเราขับอยู่ถนน ที่มันขรุขระขรุขระ รู้สึกว่ามันนุ่มขึ้นเยอะ
คือไม่เหนื่อยปกติถ้ารถกระบะถ้าเราขับ นานๆจะรู้สึกเหนื่อยนะครับเพราะความกระด้างของช่วงล่าง
ครับ
แล้วก็อัตราเร่ง speed ก็ที่ยังไม่ได้ดังใจเราอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกเหนื่อยนิดนึง แต่ถ้าตัวนี้ผมว่ามันน่าจะตอบโจทย์ได้หมดนะครับ
ลองดูครับเราจะไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังครับ
เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้อีก ลองขับดู
ใช่
ช่วงล่างนิ่มขึ้น เบรกโอเคพวงมาลัยแล้วก็ อัตราการเร่ง ตอบสนองได้ดีเยี่ยมครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ครับพี่
โตโยต้า รีโว้ 2020 สุดยอด สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่